สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นบทความของคุณเปลวสีเงินครับเขียนลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ชื่อเรื่องว่าเพราะผิดหวังจึงชังชาติ พลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์ตำรวจกลัวตายจากการทำคดีขบวนการค้าโรฮิงญาเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วลาออกไปขอลี้ภัยอยู่ออสเตรเลีย นอกจากเป็นแหล่งข้อมูลให้สสโรมอภิปรายเรื่องนี้ได้ทุกเทศกาลแล้วตอนนี้ดีเด่นดังใหญ่ถึงขั้น3นิ้วในองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาเสนอจุฬามอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้ดูท่าแล้วเรื่องนี้ขบวนการสมคบข่าวสารล่มรัฐบาลล้มสถาบันใช้หากินได้อีกหลายวัน ยิ่งหลังนายโรมอภิปรายนำร่องเสร็จต่อสายให้พลตำรวจตรีปวีณออกจอดราม่าถึงขั้นครางว่ามีความสุขที่ได้พูดถึงสิ่งที่ค้างคาใจที่สร้างความทุกข์ระทมขมขื่นเครียดกลัวบั่นทอนจิตใจจากการกระทำหน้าที่แล้วถูกกลั่นแกล้งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติรัฐบาลผู้มีอำนาจด้วยแล้วทำให้ดูสมจริงสมจังน่าเชื่อถือน่าสงสารตำรวจยี่เกนายนี้มากขึ้น นักข่าวถามนายกเมื่อวาน 21 กุมภาพันธ์นายกถามกลับว่าพลตำรวจตรีปวีณ ต้องคดีอะไรการที่ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ให้ไปร้องทุกข์ตามช่องทางที่มีอยู่ผมไม่ได้สั่งให้ออกไปเจ้าตัวเดินทางออกไปเอง ส่วนเรื่องความปลอดภัยใครจะไปทำอะไรได้บ้านเมืองมีกฎหมายหากพูดแบบนี้ถือว่าไม่ถูกต้องสมัครใจไปกันเองแต่กลับมาพูดเรื่องความปลอดภัย ทั้งที่บางคนเดินทางออกไปโดยมีกฎหมายค้างคาอยู่ขอให้มองตรงนี้ด้วย สำนักงานตำรวจแห่งชาติชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดแล้วดังนั้นขออย่าฟังเพียงช่องทางใดช่องทางหนึ่งเท่านั้นมิเช่นนั้นจะเกิดความขัดแย้งกันไม่เลิกถ้าคิดว่าไม่มีอะไรให้เดินทางกลับมาพลตำรวจตรีปวีณไม่ได้มีคดีอะไรกับผมและกับใครทั้งนั้น ผมไม่เคยปกป้องใครส่วนที่กล่าวอ้างถึงผู้อยู่เบื้องหลังถ้าไม่เปิดเผยชื่อใครก็พูดได้การจะพูดอะไรต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนถ้าพลตำรวจตรีปวีณต้องการกลับมาและฟ้องร้องก็ทำได้ตามกระบวนการ แต่หากฟ้องแล้วไม่ใช่ข้อเท็จจริงอาจถูกฟ้องกลับเพราะทุกอย่างต้องยึดหลักกฎหมายไม่ใช่พูดกันไปมาและมาขยายความ ทีนี้ย้อนไปดูเนื้อหาบางตอนที่สส โรมอภิปรายเขาพุ่งเน้นไปที่ผบ.ตร.ขณะนั้นคือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาลองอ่านดูนะ คุณปวีณนี่แหละครับคือผู้ที่จริงจังที่สุดในการขจัดปัญหาค้ามนุษย์ขนาดว่าถูกขัดขวางถูกข่มขู่ยังยืนยันเอาผิดกับคนที่มันผิดต่อไปและสิ่งที่เขาช่วยกอบกู้ศักดิ์ศรีประเทศได้จริงช่วยให้ประเทศลดความเสี่ยงที่จะถูกคว่ำบาตรเรื่องสิทธิมนุษยชนคนแบบนี้แหละที่ต้องส่งเสริมให้ได้ดิบได้ดีได้ทำงานที่เขาคู่ควรได้เกษียณอย่างสงบสุขแต่ภายใต้รัฐบาลนี้คนแบบนี้กลับต้องลี้ภัยต้องตายในทางหน้าที่การงานอย่างนั้นใช่ไหมและผู้บังคับบัญชาสูงสุดของตำรวจอย่างพลตำรวจเอกจักรทิพย์ได้คุ้มครองอะไรเขาบ้างไหมฟังการให้เหตุผลของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ผบ.ตร.ในเวลานั้นวันที่ 2 พฤศจิกายน 2558 หลังสั่งย้ายคุณปวีณไม่นาน อ้างว่าได้รับคำแนะนำจากผู้บัญชาการภาค 8 คือพลตำรวจโทเทสาสิริวาโทให้ย้ายไปชายแดนใต้เพราะเห็นว่าคุณปวีณเชี่ยวชาญด้านคดีความมั่นคง แต่ต่อมาแค่เดือนเดียวหลังมีชื่อคุณปวีณ ลี้ภัยแล้วพลตำรวจโทเทสากลับออกมากล่าวอ้างว่าที่ไม่เอาคุณปวีณเพราะไม่มีวินัยไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา ตกลงว่าที่ย้ายไม่ได้เป็นเพราะเรื่องความสามารถใช่ไหมสส.โรมอภิปรายโยงถึงอดีตผบ.ตร.จักรทิพย์ซึ่งเป็นคนนอกฝ่ายเดียวที่ไม่ได้มีโอกาสได้ชี้แจงข้อเท็จจริงฉะนั้นลองฟังคลิปเสียงที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์พูดตอนนั้นเลยดีไหมจะได้เปรียบเทียบข้อเท็จจริง นี่คือคำถอดจากคลิปเสียงพลตำรวจเอกจักรทิพย์ที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวสมัยนั้น พลตำรวจเอกจักรทิพย์ผมไม่ทราบเหตุผลของท่านนะทำไมถึงไปขอลี้ภัยถึงขนาดนั้นเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่และท่านก็ลาออกแล้วไม่ทราบเจตนารมณ์ของท่านนะว่ามีการเมืองมาแอบแฝงหรือเปล่าหรืออะไรผมถือว่าการทำอย่างนี้เป็นการทำลายประเทศหรือเปล่า นักข่าวถามซึ่งฟังไม่ชัดพลตำรวจเอกจักรทิพย์ตอบว่าท่านไม่ได้พูดกับผมนี่ท่านพูดกับสื่อที่มาพูดกับผมท่านผู้ช่วยรุ่งโรจน์ก็อยู่ด้วยกันผมก็แก้ปัญหาให้ท่านแล้วผมให้ท่านเลือกเอาเลยนะหลังออกคำสั่งแล้วว่าท่านจะไปเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการที่ไหนอย่างไร การแต่งตั้งยกย้ายผมรับผิดชอบคนเดียวผมได้สอบถามผู้บัญชาการแต่ละภาคแล้วว่าใครจะปรับย้ายอย่างไรผู้บัญชาการภาค 8 รับผิดชอบ 7 จังหวัดกระบี่ชุมพรนครศรีธรรมราชพังงาภูเก็ตระนองสุราษฎร์ธานีท่านยืนยันชัดเจน ท่านไม่เอาท่านปวีณถ้าผมยัดเยียดเข้าไปหน่วยก็พังอยู่ไม่ได้ผู้บัญชาการภาค 8 ย้าย2คนท่านปวีณคนหนึ่งท่านสมชายอ่วมถนอมคนหนึ่งท่านสมชายย้ายอยู่นครบาลเพราะกองบัญชาการเขารับที่ภาค 8 เขาไม่รับท่านปวีณในการแต่งตั้งผมก็ต้องหาที่ให้ท่านปวีณอยู่สอบถามที่อื่นเขาก็ไม่รับถ้าผมเอามาอยู่ที่จเรมาอยู่ประจำยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ซึ่งไม่ได้สัมผัสเรื่องงานเลยผมสอบถามไปทางผู้บัญชาการสชต.ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนใต้ท่านเฉลิมพันธ์ท่านรับเพราะท่านต้องการเอาไปดูเรื่องสำนวนและท่านก็ขอเพื่อนท่านไปอีกคน ท่านพลตำรวจตรีวัลลภประทุมเมืองซึ่งไม่เคยอยู่ภาคใต้เลยก็ให้ไปลองที่นั่นถามว่าทุกวันนี้อยากกลับไหมไม่อยากกลับกลัวตายไหมไม่กลัวตายไม่เคยอยู่เหมือนกันไปดูเรื่องสำนวนทุกวันนี้สำนวนการสอบสวนสะสางเกือบหมดแล้วสิ่งที่ผมพิจารณาไม่ได้กลั่นแกล้งท่านปวีณผมดูจากประวัติท่านสมัครใจไปท่านมีความรู้เรื่องงานสอบสวนท่านมีความรู้เรื่องโรฮิงญาต่อเนื่องพื้นที่ต่อเนื่อง บางครั้งท่านพูดไม่หมดทำให้สังคมสับสนทุกวันนี้เล่นกับสื่อเดี๋ยวสื่อไทยเดี๋ยวสื่อนอกท่านเที่ยวไปบอกว่ามีการแทรกแซงจากรัฐบาลบ้างจากนายตำรวจระดับสูงบ้างก็ขอให้ระบุชื่อมาเลยจะได้ฟ้องได้ถูกตัวจะไปบอกว่าทหารเลวตำรวจเลวผมไม่ทราบว่าพูดอย่างนี้เพื่ออะไรพนักงานสอบสวนผมมีเป็นร้อยคนผมเห็นมีปัญหาอยู่คนเดียวและผมจะปกครองหน่วยยังไง เขาทำงานเขาคาดหวังอะไรหรือเปล่าผมไม่ทราบทำงานเรื่องนี้เสร็จควรจะได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นหรือเปล่าแล้วไม่ได้ผิดหวังการพูดให้หมดอย่าพูดครึ่งเดียว ทีมผมทำงานระเบิดที่ราชประสงค์คดีเล็กหรือคดีใหญ่ล่ะท่านว่าไงและจับได้หมดบางคนก็ไม่ได้ขึ้นโดนย้ายอีกมันขึ้นกับการบริหารงานบุคคลขององค์กรต้องเข้าใจด้วยตำรวจทหารต้องมีวินัยโรฮิงญาจะมีอิทธิพลอะไรนักหนาบอกภาค 9 พื้นที่รับผิดชอบ 6 จังหวัดสงขลาตรังสตูลปัตตานียะลานราธิวาสมีการตั้งแคมป์มาหลายปีนั่นพูดถึงผมโดยตรงหรือเปล่าผมไม่รู้ผมเคยเป็นผู้บัญชาการภาค 9 และท่านเป็นรองผู้บัญชาการภาค 8 ภาค 8 ต้นทางเลยทำไมไม่ดำเนินการล่ะพูดอย่างนี้ไม่ถูกอย่าเอาความงัวมาขายอย่าทำร้ายประเทศเรื่องส่วนตัวก็ส่วนตัวแล้วพอออกผมก็ส่งคนสมัครใจลงไปนะท่านพลตำรวจตรีมณฑลเงินวัฒนะแก่กว่าท่านปวีณอีกผมถามว่าพี่ไม่กลัวตายหรือบอกว่าผมไม่กลัวหรอกท่านไปอ้างว่าท่านทำงานคดีเยอะศัตรูเยอะและเจ้าหน้าที่ตำรวจจับมาตลอดชีวิตผมนี่จับโจรเยอะแยะยังเดินลอยหน้าลอยตาได้ไม่เห็นมีใครมายิงผมเลย นี่คืออีก ด้านหนึ่งในสาระหลักขบวนการค้ามนุษย์นั่นสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธตามที่สสโรมและพลตำรวจตรีปวีณพูดคือต้องมีบางตำรวจบางทหารร่วมขบวนการแน่แต่ทุกคน ต้องการและอยากเห็นคืออยากเห็นพลตำรวจตรีปวีณกลับมาอยากให้พลตำรวจตรีปวีณเป็นนายตำรวจน้ำดีที่กล้าหาญไม่ใช่นายตำรวจขี้ขลาดกลัวตายแล้วไปขายประเทศเพื่อได้ลี้ภัยแบบนั้นหลบไปอยู่นอกประเทศแล้วแสดงบทฮีโร่ด้วยปากเท่าพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นมันไม่แมนจะให้แมนกลับมายืนยันสิ่งที่พูดโดยทำให้ประจักษ์สิว่าใครหน้าไหน มันคุกคามข่มขู่ชักใยอยู่เบื้องหลังไม่ใช่ทำตัวเป็นแหล่งข้อมูลเชื้อขยะให้สสโรมเอาไปสุมฟืนใส่ไฟโดยลากโยงพูด พุ่งเป้าหมายซ่อนเร้นเข็นรัฐบาลและสถาบันตามแผนมีโทนี่เฮาอยู่ตัวก็รำคาญพอแล้วยังมีตำรวจเฮาให้ร้ายประเทศเพิ่มมาอีกตัวเบื่อชิปนี่แหละครับนี่เป็นบทความที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ก็พิจารณาตามที่คุณเปลวเขียนแล้วกันนะครับว่าการไปกระทำแบบนี้รักประเทศ มากมายขนาดนั้นเลยหรือว่าเพียงเพื่อผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างหรือไม่อย่างไรครับ